วันนี้เรามาดูกันที่เหตุการณ์ในงานเลี้ยงดอกเบญจมาศนะครับ จัดที่จวนองค์หญิงอันเลอร์เลย ซึ่งบันทึกตอนงานเลี้ยงดอกเบญจมาศเจ้าหญิงอันเลอร์เนี่ยเล่าไว้ละเอียดทีเดียว
ค่ะ งานนี้ก็มีแต่สตรีสูงศักดิ์นะคะ แต่ตัวละครเด่นๆ ที่บันทึกไว้ก็คือ องค์หญิงอันเลอร์เอง เจ้าภาพงาน แล้วก็ท่านหญิงปั้นหาน
ครับ เป้าหมายเราวันนี้ก็จะมาไล่เรียงกันดูว่าในบันทึกเนี่ยเขาบันทึกเหตุการณ์ บทสนทนาอะไรไว้บ้าง
ถ้าดูตามพื้นหลังที่บันทึกไว้นะคะ องค์หญิงอันเลอร์เนี่ยท่านเป็นพระธิดาองค์โปรดของฮ่องเต้เลยนะ คือท่านเคยอภิเษกนะ แต่ว่าจับได้ว่าพระสวามีนอกใจ ก็ลงโทษแล้วก็ขับไล่ออกไปเลย
อ๋อ แล้วมีประเด็นต่อด้วยใช่ไหมครับ เรื่องพระสวามี
ใช่ค่ะ บันทึกบอกว่าต่อมาเนี่ยหวังซื่อจื่อหรืออดีตพระสวามี ตกม้าตายแบบมีเงื่อนงำนิดๆตระกูลหวังก็เลยตกต่ำไปเลย หลังจากนั้นก็ไม่มีใครกล้าพูดถึงเรื่องนี้อีก
แล้วองค์หญิงก็ไม่ได้พิเศษใหม่เลย
หญิงปั้นหานมาถึงงาน บันทึกเล่าว่าไงบ้างครับ
พอมาถึงหน้าจวน สาวชายก็รีบมารับเลยค่ะ ท่านหญิงปั้นหานก็ให้รางวัลไป เป็นถั่วลิสงเงินตามธรรมเนียมนะคะ
แต่พอเข้าไปในงานบรรยากาศเปลี่ยนเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ บันทึกบอกว่าพอท่านหญิงปรากฏตัวปุ๊บทุกสายตาจับจ้องมาเลย แล้วก็มีเสียงซุบซิบตามมาทันที
ทำไมล่ะครับ ทำไมถึงซุบซิบกันขนาดนั้น
บันทึกระบุไว้ชัดเจนเลยค่ะ เรื่องมันเพิ่งเกิดสดๆร้อนๆเลย คือท่านหญิงปั้นหานเพิ่งถูกซ่อนยื่ยเนี่ยค่ะ ว่าที่ฐานฮวาคนใหม่ มาขอถอนมั่นถึงจวนเลย
โอ้โห ถอนมั่นถึงจวน
ใช่ค่ะทำให้จิ้งถิงโห บิดาของท่านหญิง โกรธมาก บันทึกว่าถึงขั้นลงไม้ลงมือกับซ่อนยุ่ยเลยนะ
แล้วที่สำคัญคือ
ที่สำคัญคือ นี่เป็นการถูกถอนมั่นครั้งที่ 3 ของท่านหญิงปั้นหาแล้วค่ะ เรื่องนี้แหละที่เป็นประเด็นร้อนเลย
ก็เลยไม่แปลกที่คนจะซุบซิบกัน แล้วมีใครพูดอะไรบ้างไหมครับ บันทึกไว้ว่ายังไง
มีค่ะ อย่างเซียวหวานอวี น้องสาวเซียฉีหลิน บันทึกคำพูดเธอไว้ทำนองว่า ตระกูลปั้นนี่ไม่ดีเลยนะ ใครแต่งเข้าไปอาจจะโชคร้ายอะไรเงี้ย แล้วเธอยังทอดปั้นหานอีก ว่าเป็นต้นเหตุให้พี่ชายตัวเองคือเซียฉีหลิน บาดเจ็บที่ตาจนเสียอนาคตไปเลย
โทษกันซึ่งหน้าเลย ส่วนคนอื่นล่ะครับ
ก็มีสื่อเฟเซียน หลานสาวอัครเสนาบดีฝ่ายขวา บันทึกว่าเธอก็พยายามห้ามเซียหวานอวีนะ แต่ลึกๆแล้วก็ดูเหมือนจะเห็นด้วยว่า การถูกถอนมั่นตั้ง3 ครั้ง มันก็เป็นเรื่องเสื่อมเสียจริงๆสำหรับผู้หญิง
ซึ่งก็สะท้อนค่านิยมสังคมตอนนั้นตามที่บันทึกไว้นะครับว่า เรื่องแบบนี้ผู้หญิงเสียหายเสมอ ไม่ว่าใครผิด
ใช่เลยค่ะ บันทึกไว้ชัดเจนมาก
แต่ตัวท่านหญิงปั้นหานเองล่ะครับ ท่าทีเป็นยังไงบ้างตอนนั้น
โอ้โห ตามบันทึกนี่คือตรงกันข้ามกับบรรยากาศอึมครึมเลยค่ะ ท่านหญิงดูมั่นใจมาก แต่งตัวก็หรูหราผ้าต่วนเนื้อดี เครื่องประดับนี่เป็นหยกเลือดไก่เลยนะคะ ของมีค่ามากๆ
แสดงสถานะว่างั้นเถอะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ยิ้มแย้ม ไม่ได้สนใจสายตาหรือเสียงซุบซิบอะไรเลย บันทึกเขียนทำนองว่า อยากมองก็มองไป แล้วก็เดินตรงไปหาองค์หญิงอัลเลอร์ คุยกันอย่างสนิทสนมเลย
แล้วคุยอะไรกันบ้างครับ พอจะมีบันทึกไว้ไหม
มีค่ะบันทึกบทสนทนาไว้บางส่วน ปัญหาเริ่มก่อนเลย วิจารณ์รสชาติไวน์ผลไม้ใหม่ขององค์หญิง แล้วก็ชี้ให้องค์หญิงดูสายตาของเซียวหวันอวีที่มองมาแบบ ไม่ค่อยเป็นมิตรเท่าไหร่
เหมือนจะรู้ตัวอยู่แล้วว่าโดนมอง
น่าจะอย่างนั้นค่ะ แล้วท่านหญิงปั้นหานก็บอกองค์หญิงตรงๆเลยว่า ตัวเองน่ะเข้ากับกลุ่มสตรีที่ชอบแต่งกลอนวาดภาพไม่ค่อยได้หรอก เพราะไม่ชอบเรื่องเรียนเขียนมาแต่ไหนแต่ไรแล้ว
แล้วองค์หญิงว่ายังไงครับ
องค์หญิงอันเลือกก็ตอบกลับแบบ มีเลสไนนิดๆนะคะ ท่านย้อนไปถึงเรื่องเก่าของเซียฉีหลิน พี่ชายเซียหวันอวีนั่นแหละ ที่บันทึกไว้ว่าเคยหนีตามผู้หญิงอื่นไปทำให้เรื่องมั่นหมายกับปั้นหานต้องล้มเลิกไป
อ๋อ มีประเด็นนี้ด้วย
ใช่ค่ะ แล้วปั้นหานก็ตอบกลับแบบไม่แคร์เลย ตามบันทึกคือบอกว่า ดีแล้วที่เขาหนีไป ไม่อยากแต่งกับคนตาบอดครึ่งซีกอยู่แล้ว
แรงเหมือนกันนะเนี่ย
ค่ะ และยังพูดเหน็บเสียหวานอวีต่ออีกว่า พี่ชายตัวเองน่ะผิดสัญญาแท้ๆ แต่น้องสาวยังมีหน้ามาทำท่ารังเกียจตนอีก
โห ตรงไปตรงมามาก แล้วเหตุการณ์หลังจากนั้นล่ะครับ
มีตอนหนึ่งที่บันทึกไว้ชัดๆเลย คือเซียหวานอวี เหมือนจะทนไม่ไหว หรืออยากจะหาเรื่องก็ไม่รู้นะคะ พยายามตะโกนเรียกปั้นหานให้ไปร่วมวงแต่งกลอนด้วยกัน
แล้วปัญหาคำยังไงครับ
บันทึกว่าท่านหญิงปั้นหานทำเป็นไม่ได้ยินค่ะ คุยกับองค์หญิงอัลเลอร์ต่อหน้าตาเฉยเลย
โอ้โห เซียวหวานอวีก็เสียหน้าไปสิครับ
เสียหน้ามากค่ะ บันทึกว่าเธอต้องพูดแก้เกี้ยวไปว่า บางทีท่านหญิงปั้นอาจจะยังเข้าใจผิดเรื่องทางบ้านเราอยู่กระมัง อะไรทำนองนั้น
เหตุการณ์นี้มันสะท้อนอะไรเกี่ยวกับมุมมองของคนอื่นต่อปัญหาบ้างครับ ตามบันทึก
คือบันทึกตอนนี้ทำให้เห็นชัดเลยว่า สตรีส่วนใหญ่ในงานน่ะ ถึงแม้จะซุบซิบ แต่ลึกๆก็อาจจะเห็นด้วยกับเซียหวานอวีนะ คือมองว่าพฤติกรรมของปั้นหาน ทั้งรักสนุก ไม่ค่อยสำรวม การวางตัวที่ไม่เหมือนใครของตระกูลปั้นเอง มันดูไม่เหมาะสมตามกรอบกุลสตรีที่สังคมวางไว้
เหมือนพวกเขารู้สึกว่าตัวเองดีกว่ามีคุณสมบัติภายในมากกว่าว่างั้นเถอะ
ใช่ค่ะ มองว่าปั้นหานอาจจะดูผิวเผินไป หน่อยหยาบคาย ทำให้วงตระกูลเสื่อมเสีย แต่ก็น่าสนใจนะ บันทึกก็ชี้ให้เห็นเหมือนกันว่า ถึงจะคิดแบบนั้นก็ไม่มีใครกล้าทำตัวอิสระหรือแสดงออกอย่างที่ปั้นหานทำได้เลย
อืม น่าคิดครับ แล้วบทสนทนากับองค์หญิงมีต่ออีกไหมครับ
มีค่ะ วกกลับมาเรื่องเซินอุ้ย คนที่เพิ่งมาถอนหมั้น
อ๋อ คนต้นเรื่อง
ใช่ค่ะ บันทึกเขียนว่าปัญหารดูไม่ใส่ใจเรื่องนี้เลยนะ บอกว่านอกจากหน้าตาดีแล้วก็ไม่มีอะไรในตัวเซินอุ้ยที่เธอชอบสักอย่าง แถมยังพูดถึงความฝันด้วย บอกว่าจำได้ลางๆว่าในฝันน่ะ จุดจบของเซินกุ้ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ถูกสักหน้าแล้วก็เนรเทศไปชายแดนโน่น
พูดเหมือนเป็นลางบอกเหตุเลยนะเนี่ย
อาจจะประมาณนั้นค่ะ แล้วบทสนทนาช่วงนี้ก็จบลงด้วยคำพูดติดตลกขององค์หญิงอันเลอร์ที่บันทึกไว้ว่า ถ้าปัญหารชอบคนหน้าตาดีนักทำไมไม่ลองพิจารณาหลงเซี่ยดูล่ะ คนนั้นน่ะรูปงามที่สุดในเมืองหลวงแล้ว
ครับ เรื่องราวที่บันทึกไว้ในงานเลี้ยงนี้ก็มีประมาณนี้เลยครับ
ค่ะ ซึ่งสิ่งที่เรื่องราวจากบันทึกตอนนี้ฉายภาพให้เราเห็นนะคะ ก็คือความซับซ้อนมากๆของความสัมพันธ์ในแวดวงสังคมชั้นสูงสมัยนั้น แรงกดดันต่างๆ โดยเฉพาะเรื่องชื่อเสียง การมั่นหมายที่ผู้หญิงต้องเจอ รวมถึงความแตกต่างระหว่างภาพลักษณ์ภายนอกที่แต่ละคนพยายามแสดงออก กับความคิดความรู้สึกจริง ๆ ข้างใน ซึ่งบันทึกนี้ก็ทำให้เราเห็นกลไกทางสังคมบางอย่างในอดีตนะคะ
ครับ ก็นับเป็นบันทึกที่ให้ภาพสังคมที่น่าสนใจทีเดียว
ใช่ค่ะ มันก็ชวนให้คิดต่อนะคะว่า สิ่งที่บันทึกไว้นี้ทั้งเรื่องภาพลักษณ์ภายนอกกับตัวตนภายใน หรือแรงกดดันเรื่องชื่อเสียง โดยเฉพาะกับผู้หญิงในสังคมชั้นสูงเนี่ย พอมาถึงยุคปัจจุบัน มันยังคงเหมือนเดิม หรือว่ามันเปลี่ยนแปลงไปมากน้อยแค่ไหน เมื่อเทียบกับสิ่งที่ปรากฏในบันทึกนี้ อันนี้ก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจที่ได้จากบันทึกตอนนี้นะคะ